เต็มลำรถมาทุกวันแล้วค่ะ สายๆมาก็บางตาแล้วค่ะตอนมาเนี่ยโอ้โห หนาแน่นมากนะคะของเขา ดูสิยังไม่สายเท่าที่ควรนะคะเนี่ยของใกล้จะหมดรถแล้ว แถวนี้ก็จะขายดิบขายดีนะคะขายของ เต็มลำรถมาทุกวันแล้วค่ะ สายๆมาก็บางตาแล้วค่ะตอนมาเนี่ยโอ้โห หนาแน่นมากนะคะของ ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะลองท้องไปก่อนค่ะวันๆนี่แหละค่ะเช้าเช้า เต็มลำรถมาทุกวันแล้วค่ะ สายๆมาก็บางตาแล้วค่ะตอนมาเนี่ยโอ้โห หนาแน่นมากนะคะของ หลายอย่างก็รับท้องรับไม่ไหวแล้วค่ะ เอ้ยกล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยปิ้งเจ้านี้ ถั่วต้มค่ะ ถั่วต้ม เม็ดเล็กๆนะคะเม็ดใหญ่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็จะนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดมันทอดค่ะเจ้านี้อร่อยค่ะ กับข้าวกับปลามีเยอะอ้าวหมูปิ้งอร่อยก็เยอะค่ะกับข้าวเต็มไปหมดค่ะ ใครมาผ่านมาแถวนี้ก็ถั่วต้มค่ะ ถั่วต้ม เม็ดเล็กๆนะคะเม็ดใหญ่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็จะถั่วต้มค่ะ ถั่วต้ม เม็ดเล็กๆนะคะเม็ดใหญ่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็จะ ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะลองท้องไปก่อนค่ะวันๆนี่แหละค่ะเช้าเช้าแม่ค้าลอตเตอรี่ ยิ้มแป้นค่ะ นี่แหละค่ะเช้าเช้ามาก็หาเดินหาของกินก่อนอันดับแรก ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะลองท้องไปก่อนค่ะวันๆนี่แหละค่ะเช้าเช้า เดี๋ยวสายมาจะไม่มีเวลาว่างทานนะคะ เหมือนเมื่อวานไม่มีเวลาว่างทานอาหารเลย ยันค่ะ มีทั้งลอตเตอรี่อีกต่างหากนะคะ นะคะทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ อ่าค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มีอร่อยก็เยอะค่ะกับข้าวเต็มไปหมดค่ะใครมาผ่านมาแถวนี้ก็ หลายอย่างก็รับท้องรับไม่ไหวแล้วค่ะ เอ้ยกล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยปิ้งเจ้านี้ เต็มลำรถมาทุกวันแล้วค่ะ สายๆมาก็บางตาแล้วค่ะตอนมาเนี่ยโอ้โห หนาแน่นมากนะคะของ ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะลองท้องไปก่อนค่ะหวานๆ นี่แหละค่ะเช้าเช้าบ่ายเลยนะคะอ้าวเจอแล้วค่ะ สงสัยพิจารณาก่อนว่าจะกินหมูปิ้งดีหรือว่าไก่ปิ้งดี เดี๋ยวสายมาจะไม่มีเวลาว่างทานนะคะ <laughs> เหมือนเมื่อวานไม่มีเวลาว่างทานอาหารเลย ยันน้ำ หวานเขาอร่อยค่ะ มีน้ำเต้าหู้ด้วยค่ะซาลาเปาก็มีนะคะน่าทานมากๆเลยมาเดินก่อนค่ะสักแป๊บนึงค่ะเดินหาอะไรกินก่อน ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะเช้าเกินไปนะคะแต่ก็ต้องลองท้องไว้ก่อนเนาะมาเดินก่อนค่ะสักแป๊บนึงค่ะเดินหาอะไรกินก่อน ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะเช้าเกินไปนะคะแต่ก็ต้องลองท้องไว้ก่อนเนาะมาเดินก่อนค่ะสักแป๊บนึงค่ะเดินหาอะไรกินก่อน ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะเช้าเกินไปนะคะแต่ก็ต้องลองท้องไว้ก่อนเนาะยังเลยค่ะยังไม่ได้อะไรทานเลยโอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ย สายไหมก็มีนะคะ มารถพุ่มพวงดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดมันทอดค่ะเจ้านี้อร่อยค่ะ กับข้าวกับปลามีเยอะอ้าวหมูปิ้งบ่ายเลยนะคะอ้าวเจอแล้วค่ะสงสัยพิจารณาก่อนว่าจะกินหมูปิ้งดีหรือว่าไก่ปิ้งดี ยังเลยค่ะยังไม่ได้อะไรทานเลยโอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ย สายไหมก็มีนะคะ มารถพุ่มพวงดีกว่าน้ำ หวานเขาอร่อยค่ะ มีน้ำเต้าหู้ด้วยค่ะซาลาเปาก็มีนะคะน่าทานมากๆเลยนะแวะได้นะคะทานอาหารใหม่ๆสดๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะค่ะ หาอะไรกินค่ะหาถั่วต้มนะคะ ชอบกินเขา ดูสิ ยังไม่สายเท่าที่ควรนะคะเนี่ยของใกล้จะหมดรถแล้ว แถวนี้ก็จะขายดิบขายดีนะคะขายของ ค่ะ หาอะไรกินค่ะหาถั่วต้มนะคะ ชอบกินแม่ค้าลอตเตอรี่ ยิ้มแป้นค่ะ นี่นะคะเช้ามาก็หาเดินหาของกินก่อนอันดับแรก หลายอย่างก็รับท้องรับไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยกล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยปิ้งเจ้านี้ นะคะทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ ค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มี เดี๋ยวสายมาจะไม่มีเวลาว่างทานนะคะ <laughs> เหมือนเมื่อวานไม่มีเวลาว่างทานอาหารเลย ยันบ่ายเลยนะคะอ้าวเจอแล้วค่ะ สงสัยพิจารณาก่อนว่าจะกินหมูปิ้งดีหรือว่าไก่ปิ้งดี <laughs> หลายอย่างก็ละท้องรับไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยกล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยปิ้งเจ้านี้ ค่ะ <laughs> มีทั้งลอตเตอรี่อีกต่างหากนะคะ <laughs> แม่ค้าลอตเตอรี่ ยิ้มแป้นค่ะ นี่นะคะเช้ามาก็หาเดินหาของกินก่อนอันดับแรกค่ะ <laughs> มีทั้งลอตเตอรี่อีกต่างหากนะคะ หรือว่าหรือว่าหรือว่าจะกิน ยังเลยค่ะยังไม่ได้อะไรทานเลยโอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ย สายไหมก็มีนะคะ มารถพุ่มพวงดีกว่าแม่ค้าลอตเตอรี่ ยิ้มแป้นค่ะ นี่นะคะเช้ามาก็หาเดินหาของกินก่อนอันดับแรกนะคะทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ ค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มีมาเดินก่อนค่ะสักแป๊บนึงค่ะเดินหาอะไรกินก่อน ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเนาะเช้าเกินไปนะคะ แต่ก็ต้องลองท้องไว้ก่อนเนาะแวะได้นะคะทานอาหารใหม่ๆสดๆค่ะ เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ ค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มี เดี๋ยวสายมาจะไม่มีเวลาว่างทานนะคะ <laughs> เหมือนเมื่อวานไม่มีเวลาว่างทานอาหารเลย ยันยังเลยค่ะยังไม่ได้อะไรทานเลยโอ้ยจะกินอะไรดีเนี่ย สายไหมก็มีนะคะ มารถพุ่มพวงดีกว่า ตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะลองท้องไปก่อนค่ะวันๆนี่แหละค่ะเช้าเช้าถั่วต้มค่ะ ถั่วต้ม เม็ดเล็กๆนะคะเม็ดใหญ่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็จะนะคะทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ ค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยทอดนะคะกล้วยทอดมันทอดค่ะเจ้านี้อร่อยค่ะ กับข้าวกับปลามีเยอะอ้าวหมูปิ้งถั่วต้มค่ะ ถั่วต้ม เม็ดเล็กๆนะคะเม็ดใหญ่ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะ เจ้านี้ก็จะนะคะทอดใหม่ๆนี่ก็เป็นโจ๊กค่ะร้านนี้เป็นโจ๊กนะคะ อ่าค่ะคนก็เดินหลากหลายข้าวโพดต้มก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่ ยิ้มแป้นค่ะ นี่นะคะเช้ามาก็หาเดินหาของกินก่อนอันดับแรก หลายอย่างก็ละท้องรับไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยกล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะพี่น้องเอ้ย กล้วยปิ้งเจ้านี้ ค่ะ หาอะไรกินค่ะหาถั่วต้มนะคะ ชอบกินเขา ดูสิ ยังไม่สายเท่าที่ควรนะคะเนี่ยของใกล้จะหมดรถแล้ว แถวนี้ก็จะขายดิบขายดีนะคะขายของ ค่ะ หาอะไรกินค่ะหาถั่วต้มนะคะ ชอบกินค่ะ